สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชม ตอนนี้จะวันนี้จะพา ตอนนี้จะพาพวกเรามาชมลิ้นของพญานาค ที่หัก อันนี้เป็นส่วนโคนลิ้น ความยาวของลิ้นนี้ก็ประมาณ ไม่น้อยกว่าห้าวานะความยาวคาดว่าประมาณห้าวา อันนี้หักโดนหักหมดแล้ว อันนี้เป็นโคนลิ้น แต่ที่นี่ เราจะให้มาดูที่ภาพถ่ายด้านหน้าและด้านหลังของ เมื่อกี้นี้ด้านอยู่ด้านหน้า อันนี้อยู่ด้านหลัง ของลิ้น พญานาค ที่ได้มาจากของตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเขาเป็นคนคนลาวเก็บรักษาไว้ อันนี้ พอ พระครูโสพลขันติพรากรหรืออาจารย์เจียวเห็นแล้วก็ได้มา พิจารณานั่งภาวนาดูสามครั้ง จึงมั่นใจว่าเป็นลิ้นของพญางูใหญ่หรือลิ้นของพญามังกร จึงได้ตามไปเอาอยู่ที่จึงได้ตามลงไปที่พัทยาตอนนั้นตกลงไปที่พัทยาแล้ว จากนั้น อันนี้ความแข็งของลิ้นพญานาคหรือลิ้นของพญามังกรตัวนี้ ก็เรียกว่าจะไม่แข็งเท่ากระดูก อาจจะแข็งกว่าเห็ดลิ้นจือสักนิดสักหน่อย รู้ได้ยังไงตอน ตอนท่านพระเจ้าคุณ ยาน วัดทรงธรรมท่านมาขออยู่ตรงโคนลิ้นนี่ได้ได้แงะให้ได้ได้แงะไปเราจะเห็นส่วนแหว่งไป ส่วนแหว่งลงไป ส่วนแหว่ง เราจะได้เห็นส่วนแหว่งนะ นี่คือเจ้าคุณยาน วัดป่าทรงธรรม อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดท่านมาขอ จึงได้แงะให้ท่านตอนนี้ก็ประดิษฐานอยู่ที่ วัดธรรมพระผาป่องตรงในตู้อยู่ด้าน ทางทิศใต้ของ ทางทิศ ตะวันออกเฉียงใต้ของหลวง ที่ประดิษฐานหลวงพ่อนำโชคเรามาถ้าใครมาเราจะได้ได้เห็นลิ้นพญามังกรลิ้นพญา มังกรก็ว่าได้ลิ้นของพญานาคก็ว่าได้แหละ ก็ได้อธิษฐานเอา เอาแช่เอาน้ำน้ำมันท่านไปสร้าง สร้างพระเป็นพระ ขุนแผนพลายนาคา พระขุนแผนพลายนาคานี่ก็เรียกว่า สร้างแล้วก็ได้ หาไอ้มูลของช้างเผือกมาใส่อยู่ด้านหลังด้วย อันนี้สร้างเป็นพระขุนแผนพลายนาคาไปแล้วครั้งหนึ่งได้อาราธนา แต่ว่าได้ขอเอาน้ำมนต์อันนี้นี่เรียกว่า อยู่ทางทิศ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของ ของหลวงพ่อวิหารหลวงพ่อ ที่ประดิษฐานหลวงพ่อนำโชคเราเข้ามาเราจะเห็นอันนี้ก็คือที่ ประดิษฐานเรียกว่าที่ให้พวกเราชม คนมาอธิษฐาน ลิ้นพญานาคนี่ก็ คงจะสำเร็จมีหลายเจ้าพอสมควรอยู่ ก็ ถ้าใครอยากจะมาชมก็เชิญได้ที่วัดถ้ำพระผาป่อง บ้านขัวสูงตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร นี่แหละคือ ลิ้นพญางูใหญ่หรือว่าลิ้นของพญามังกรเป็นส่วนโคนลิ้น